สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขุนเด้อมากินข้าวน้องกันจ้ะ <laughs> มาถ้าตายหัวแบบ ลนๆอีกแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ หัวยายแก้วก็จะเป็นงิกงิกจากโศกสิแหละ มันจึงมัดผ่า จึงมัดผ่าไว้ กินกันยังวะดิ กินกับปลาดุกอีกแล้ว แล้วก็ บักม่วงซอย บักม่วงซอยใส่ปลาดุกแล้วก็ แจ่ว แจ่วพริกผง ไข่ ทอดไข่ใช่พี่น้อง แล้วก็ ผักบุ้งอ้าวหกอีกแล้วพี่น้องโอ้ยวะอืม หกโมงใดเนี่ยหกโมงนู่น โอ้ยกินเสร็จแล้วเขาไปกวาด พี่น้องข่อยหกสามหกแล้วพี่น้อง ข่อยเป็นหกสามหกแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันจ้ะกินข้าวกับมะม่วง อันนี้ก็กินไม่ได้ดอกอันใครๆเคยก็ได้เอามาโซ่ซื่อเนี่ย กินข้าวกับบักม่วงบักม่วงซอย ส้มๆเปรี้ยวๆกินได้ทุกมื้อ อืม แบบถ้าไม่งั้นกินข้าวไม่ได้ ปากไม่อร่อย ถ้ากินข้าวกับมะม่วงเออ นี่เห็นป่ะ เจ้าเห็นคอยกิน ผักบุ้งมั้ยเนี่ย ผักบุ้งหลายมือแล้วเนี่ย อืม วันนี้ใส่ไข่ด้วยเนี่ย มื้อนี้ใส่ไข่น้ำพี่น้องเนี่ย ทุกมื้อบ่ได้ใส่ไข่จ้ะ ทุกวันจะไม่ใส่ไข่ แล้วก็ปลา กินได้ทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ยข่อยปลาข่อย อืม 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 มา กินอีหยังก็แซ่บคือเก่า คันเขาจะให้แซ่บ ถ้าเรากินอะไรให้มันอร่อยก็คืออร่อย ถ้าเรากินอะไรไป บอกตัวเองว่าไม่อร่อย มันก็ไม่อร่อยพี่น้อง เนี่ย คอย ใส่ไข่แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ผักบุ้งผักบุ้งข่อย จะว่าแกงผักบุ้งก็บ่แม่นเด้อพี่น้อง บ่ได้แกงดอกจ้ะ คันแกงมันต้องมีพริกแกง เฮ็ดราดหน้าของเสียราดหน้าผักบุ้ง อยากจะเฮ็ดราดหน้าผักบุ้งอยู่เมนูผักบุ้งหลายๆวันเด้อพี่น้องอย่าเบื่อกันเด้อจ้ะ นะ อืม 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 เนี่ย อืม เรือบ่พี่น้องมันขึ้นคอยหายใจบ่ออก คอยกินยาหลายโตโพด พลิกซ้ายพลิกขวาหายใจแน่นหน้าอกแน่นนั้นหายใจได้ครึ่งเดียว เมื่อวานไหม แล้วก็มีอาการง่วงมาก ง่วงแบบอยากหลับแบบอยากหลับทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบ นอนแบบ ตะวันยังไม่ตกดินเลยไหม นอนแบบว่า คืออยากหลับอะ อืม ตาให้ตัวเอง หลับตา แต่ประสาทมันไม่ยอมหลับ อืม แต่ว่าง่วง ง่วงมาก ประสาทสั่งงานไม่ยอมหลับ ปวดทั้งแขนปวดทั้งขา กินต้องระวังถึงตอน มาถึงตอนมันมีกั้งแล้ว คอยกินปลามือนึงวันละเจ็ดสิบบาท เสื้อคอยบ่เนี่ย อืม กินปลาตัวนึงกินปลาเป็นคนมีตังเลยอะ ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่มีตังค์ พี่น้องเอ้ยว่ะ กินเพื่อจะฟื้นให้มันฟื้นไข่ ฟื้นแบบ จะได้แข็งเงี้ยวแข็งแรง อยู่กับลูกกับหลาน อืมอืม มา แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเลย อืม กินไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆไม่ต้องเฝ้า อืม เฝ้ามันก็จะกัดกั้ง <laughs> เฝ้าปุ๊บมันก็จะกัดกั้งพี่น้อง อืม ผ้าห่ม กินในที่นอนนะพี่น้องเนี่ย ที่นอนอยู่หน้าค่อยนะ กินในที่นอน ไม่ได้ไปกินข้างนอกบ้านหรอก กินนอกบ้านก็กลัวไอ้พวกนั้นมัน กลัวไอ้ หลานมันจะลองกัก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  อารมณ์ดีมันก็ดีอารมณ์ไม่ดีมันก็ฮ้องกากกากพี่น้อง เดี๋ยว YouTube จะหาว่าเราทารุณกรรมเด็กอีก มึงแฟนมันเล่นรถพี่น้องมันฮ้องกากกากมันเล่นรถเล่นของเล่น จะเป็นห้องวิทวิทมา อืม มึงแฟนมันก็ขับเครื่องบินแล้ว อย่างเงี้ย <laughs> เออ นี่ เออนี่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยอาหารเศร้าข่อยกินหลายๆเนี่ย อืม อืม กินข้าวหลาย เพราะถ้ากินแค่ซ้อนเท่านี้ แต่ยำแรงมากินนะพี่น้อง กินข้าวสองเวลา ตอนเย็นหิวยังไงก็ไม่กิน น้ำแรงอะหิวหิวเท่าใดก็บ่กินจ้ะ เห็นบ่เจ้าเห็นนั่นเนาะ เห็นป่าข่อยบ่เนี่ย ข่อยไม่ได้กินดอกไข่ มันมันทอดเป็นมันเป็นไข่ทอดไหมพี่น้องกินบ่ได้ดอก ปลา เอาหนังมันออกเลย บอกแม่ให้ ยูทูบ มานานแล้วจะมาบอกให้แม่หยุด หยุดบ่ได้ดอก ทุบทุบ ทุบทุบข่อย นุบนุบ ติดตามข่อยไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเด้ออย่าเฝ้าอย่ากดเลิกติดตามข่อยเด้อสงสารข่อยนะเด้อจ้า กราบแทบเท้าแล้วจ้า อืม ขอร้อง ขอร้องเด้อจ้าผู้ใดเข้ามาก็ได้ อย่าเลิกติดตามข่อยเด้อสงสารข่อยสงสารลูกหลานข่อยเด้อจ้า ให้มันเป็นกำลังใจให้เด็กน้อย เป็นกำลังใจให้ยายแก้ว คือคือเฮ็ดบุญแหละพี่น้องมุเจ้าละกด เป็นกำลังใจให้ข่อย เท่ากับทำบุญนั่นแหละ มันมาแล้วพี่น้อง มันมาแล้ว